ถูกต้องค่ะ ต่อไป
ดูตรงนี้ก็ได้ครับครับ ท่านท่าน เข้าในเฟซต้นก็ได้
หนึ่งห้าหกเก้าไม่มีเวลาอยู่แล้ว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอย่าไป เดี๋ยวไปโลตัส
ถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ะสวัสดีครับ มาไปห้องพักกัน ฝาก
นะคะ เอาน้ำเปล่า เอ็ดพฤศจิกายน สิบเอ็ด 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 ค่ะสิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะ งานจึงได้ สิบเอ็ดมกราคม
สำคัญที่กับรับวันลุกขึ้น ประมาณนี้ นะครับผมแต่ถ้าสองวัน ได้ครับ ที่ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนคนพะเยาหรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาในจังหวัดพะเยา และลูกหลานคนพะเยาก็กลับบ้านนะครับก็อาจจะมี มีกระเช้านะกระเช้าของขวัญกระเช้าผลไม้ที่จะไปมอบให้กับผู้ที่เคารพนับถือหรือไปมอบให้กับผู้ใหญ่นะครับวันนี้ทางจังหวัดเองก็ได้มานะตรวจสอบนะครับในร้านต่างๆนะครับห้างต่างๆที่ บริการ ขายสินค้าประเภทนี้ประเภทประเภทกระเช้านะครับก็จะมีทางทางพาณิชย์จังหวัดท่านสาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็ทางตำรวจทางกรมนนะครับ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการควบคุมในในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพของสินค้าเนี่ยก็มาร่วมกัน ซึ่งก็เพื่อจะให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ ผู้บริโภคนะครับว่าได้สินค้าไปถูกต้องตามจำนวน ไม่หมดอายุนะครับแล้วก็สินค้ามีคุณภาพ เราก็ได้มาตรวจตามพรบหลายพรบครับไม่ว่าจะเป็นพรบ อาหารของสาธารณสุขนะครับ ตรวจตามคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือพระราชบัญญัติ ว่าด้วยสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับซึ่งดูในเรื่องของกระเช้าต่างๆซึ่งก็อยากจะขอ ได้มาดูนะคุณภาพในเรื่องของการติดป้ายนะฮะแสดงราคาจำนวนปริมาณสินค้าวันหมดอายุนะครับแล้วก็แยกออกให้ชัดเจนนะครับว่าราคาสินค้าเท่าไหร่ราคากระเช้าเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เลือกซื้อสินค้าได้อย่าง ถูกต้องแล้วก็อย่างมีมีคุณภาพด้วยแล้วก็เปรียบเทียบราคากันได้นะครับถ้าไม่ดำเนินการอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะ ตามกฎหมายก็จะมีโทษอยู่แล้วแล้วซึ่งในช่วงระยะเวลา ใน ช่วงหยุดยาวเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าที่จากจังหวัดเราเนี่ยได้ไปคอยตรวจสอบสินค้าอย่างที่ประเภทที่ว่ามาเนี่ยตลอดตลอดนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าไอ้สินค้า ประเภทของขวัญกระเช้าของขวัญเนี่ยฮะจะต้องมีลักษณะสำคัญก็คือมีป้ายนะครับที่แสดงไว้ชัดเจนป้ายที่ผมเรียนไว้ก็คือมีป้ายบอกราคาบอกปริมาณนะครับบอกจำนวนนะครับขนาดป้ายนั้นน่ะต้องมีตัวอักษรไม่น้อยกว่าสิบหกนะครับถ้า มีไม่น้อยกว่าสิบหกแล้วก็มีการแยกราคาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาสินค้าที่อยู่ในนั้นราคากระเช้านะครับซึ่งจะต้อง ติดป้ายไว้ใน ที่ที่มองเห็นได้ชัดนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นข้อกำหนดนะครับของพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ ซึ่งหากว่าท่านไม่ปฏิบัติตามนะครับ ผู้ประกอบการไม่ปฏิบัติตามไม่ติดราคาไม่ติดป้ายสินค้าก็มีโทษนะครับ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ยินยอมในการจำหน่ายสินค้าที่เอามาตั้งไว้ หรือกักตุนสินค้าเนี่ยก็มีโทษจำคุกด้วยนะครับ ไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ก็ฝาก พี่น้องประชาชนคนพะเยาแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาในจังหวัดพะเยา ได้โปรดมั่นใจนะครับว่าสินค้าของที่เราไปดูมาหลายๆแห่งมาแล้วเนี่ยก็ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยสินค้าและบริการพรบ ว่าด้วยอาหารนะครับ แล้วก็ไปไปตาม สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่ได้กำหนดไว้นะครับ